Isuzu MU-X 3.0 Ultimate นะครับผมล้อเนี่ยจะเป็นล้อแต่งนะครับจาก Volk Racing คันนี้เป็นปี 22 กุญแจก็จะมาเป็นกุญแจ Smart Key ด้วยนะครับผม คันนี้เนี่ยไมล์วิ่งอยู่ที่ 49,000 เองครับ ก็จะมีระบบ Navigator สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ AUX USB ได้หมดเลยเบาะเนี่ยสภาพสวยๆใหม่มากๆ ไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะครับ แถมยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างอีกด้วยนะครับ ปรับได้ทั้งหมด 8 ทิศทางกันเลยทีเดียว ส่วนตรงกลางตรงนี้ก็จะมาเป็นที่ชาร์จไฟด้วยนะครับ จะมีทั้ง AC ทั้ง DC เลย พื้นที่ด้านหลังเนี่ยถ้าเรายังไม่พอนะ เราก็สามารถพับเบาะลงไปได้นะครับ จะแค่แต่งสวยเท่านั้น เครื่องยนต์เนี่ยเราจะไม่ได้แตะเลย จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับ สวัสดี FC ลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับหินอีกเช่นเคยจาก 1112 Auto วันนี้เราก็มีรถพ่อบ้านสายซิ่งมานำเสนอกันครับผม เป็นรถ SUV 7 ที่นั่งจากทางค่าย Isuzu นะครับ กับเจ้า ISUZU MU-X 3.0 Ultimate นะครับผม คันนี้เนี่ยเขาก็มีการจัดทรงมาให้เรียบร้อย ทรงสวยงาม รถเนี่ยเป็นรถปี 22 นะครับ ใหม่มากๆ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ไฟหน้าเขาก็จะให้มาเป็น LED projector นะครับผม แล้วก็จะมีไฟ daytime running light จะเป็นเส้นแบบนี้เลย สวยๆเลยครับ ด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ 2 จุดนะครับ ส่วนกระจังตรงกลางก็จะเป็นสีเงินโครเมียมแบบนี้จะเป็นลาย คล้ายๆลายรังผึ้งนะครับ ตรงกลางกระจังหน้านะ เป็นเอกลักษณ์ของ MU-X ตัวนี้เลย คันนี้เนี่ยแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามีการจัดทรงมาแล้ว ล้อเนี่ยจะเป็นล้อแต่งนะครับจาก Volk Racing ขอบ 18 เลยนะ จะมาพร้อมยางเลยนะครับ ยางก็จะเป็นยางลายซิ่งนะครับ สวยๆเลย กระจกข้างนะครับเขาก็จะมาเป็นสี two-tone พร้อมไฟเลี้ยวเป็น LED แบบนี้ดวงยาวๆนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดด้านในเนี่ย เดี๋ยวเรามาพูดถึงกุญแจกันก่อนเลยดีกว่านะครับ คันนี้เป็นปี 22 กุญแจก็จะมาเป็นกุญแจ Smart Key ด้วยนะครับผม จะเป็น Keyless Entry เราก็แค่ใส่กระเป๋าไว้เลย แล้วก็เราไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ เราสามารถมากดปุ่มตรงประตูได้เลย เขาก็จะทำการล็อกปลดล็อกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แผงประตูนะครับก็จะมาให้มาเป็นหุ้มด้วยวัสดุหนังนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ ส่วนตรงกลางก็จะมาเป็นสี piano black นะครับผม กระจกไฟฟ้าออโต้บานคนขับ กระจกข้างไฟฟ้าสามารถพับได้จากปุ่มตรงแผงประตูเลยนะครับ พวงมาลัยคันนี้ก็จะมาเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายได้หมดเลย ระบบ Cruise Control สามารถควบคุมได้จากพวงมาลัยทั้งหมดเลยนะครับ แถมด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมี paddle shift มาให้ด้วยนะครับผม ส่วนหน้าจอไมล์คันนี้ก็จะเป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับผม เวลาไฟอะไรขึ้นโชว์ก็จะขึ้นมาบอกข้อมูลเป็นจอด้านบนเลย คันนี้เนี่ยไมล์วิ่งอยู่ที่ 49,000 เองครับ ส่วนจอคอนโซลกลางนะครับ ก็จะมาเป็นจอใหญ่แบบนี้เลย จะเป็นจอแบบ touch screen นะครับ ก็จะมีระบบ Navigator สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ AUX USB ได้หมดเลย ส่วนด้านล่างมาก็จะเป็นแผงควบคุมแอร์นะครับผม ก็จะมาเป็นปุ่มแบบนี้ ปุ่มแบบนี้เนี่ยส่วนตัวผมชอบมากๆเลยครับ มันดูทันสมัยมากๆเลยนะ แถมแอร์เนี่ยก็ยังปรับแยกอิสระซ้ายขวาอีกได้ด้วยนะครับ เลื่อนลงมาอีกหน่อยนะครับ ก็จะมีนี่ตรงนี้ก็เราก็จะสามารถเสียบ outlet ได้ไว้ชาร์จนะครับ เสียบ USB AUX ก็จะสามารถเสียบจากตรงนี้เลย เลื่อนลงมาต่อเราก็จะอยู่ที่เกียร์นะครับผม เกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์มือลากนะ แล้วก็จะมีปุ่มหลาย ๆ ปุ่มอยู่ด้านข้างนะครับ ก็จะมีหลายระบบเลย สามารถปิดเซ็นเซอร์ได้ สามารถปิด traction ได้นะครับ แถมเขายังมีระบบไว้ขับทางชันอีกด้วยนะ ไว้สำหรับขับทาง slope นะครับ ส่วนตรงกลางก็จะมาเป็นเบรกมือนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแบบปุ่มกด แถมมีระบบออโต้โฮให้อีกด้วยนะครับ ระบบหยุดรถอัจฉริยะไว้เวลาขับรถติดๆนะ คันนี้ก็จะมาเป็นเบาะหนังนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลย เบาะเนี่ยสภาพสวยๆใหม่มากๆ ไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะครับ แถมยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างอีกด้วยนะครับ ปรับได้ทั้งหมด8ทิศทางกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกันดีกว่านะครับ เรามาดูกันต่อเลย ด้านหลังเนี่ยก็จะมาเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเหมือนกัน จะปรับเป็นด้ายสีขาวเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ เบาะเนี่ยจะนุ่มมาก ไม่มีขาดไม่มีลุ่ยใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพใหม่มากๆเลยคันนี้ แถมเบาะเขาเนี่ยยังสามารถรองรับคาร์ซีทได้อีกด้วยนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีช่องแอร์มาให้นะครับผม ช่องแอร์เนี่ยจะมีครบทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เบาะหลังสุดเนี่ยก็จะยังมีช่องแอร์อยู่ด้วยนะ และแอร์เนี่ยเขาก็จะทำมามีแผงควบคุมจากด้านหลังได้นะครับ เราก็จะสามารถปรับความแรงได้จากบนเพดานตรงนี้เลย แต่อยู่กับไฟนะครับ ไฟนี้ก็จะมีปุ่มไว้ เวลาเปิดประตูทำให้ไฟติดได้นะครับ สามารถกดจากด้านหลังได้ด้วย ส่วนตรงกลางตรงนี้ก็จะมาเป็นที่ชาร์จไฟด้วยนะครับ จะมีทั้ง AC ทั้ง DC เลย ตรง AC ตรงนี้เนี่ยก็จะมาเป็น หัวเสียบแบบนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นเสียบปลั๊กเข้าไปได้เลย ส่วนฝั่ง DC เนี่ยก็จะมาเป็นแบบ USB นะครับ สามารถใช้ชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จโทรศัพท์ชาร์จ power bank ได้หมดเลยชาร์จจากด้านหลังได้สะดวกมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหลังกันต่อเลยดีกว่านะครับ คันนี้ไฟท้ายมาเนี่ยเขาก็จะมาเป็น LED มาด้วยด้านบนนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านล่างนะ จะเป็นฮาโลเจน เซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยเขามีมาให้ถึง 4 จุดเลยนะครับ แล้วไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้อยู่ครบๆเลยนะครับผม Badge MU-X ก็จะอยู่ตรงฝั่งซ้ายนะ ส่วนฝาท้ายเนี่ยคันนี้เนี่ยก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดให้ดูกันนะครับ นี่เราแค่กดเลย เขาก็จะทำการเปิดออโต้แบบนี้ สะดวกสบายมากๆครับง่ายต่อการใช้งาน คันนี้เนี่ยก็จะเป็นรถ7ที่นั่งนะครับผมพื้นที่ด้านหลังเนี่ยถ้าเรายังไม่พอนะเราก็สามารถพับเบาะลงไปได้นะครับ โดยเขาก็จะมีสายมาให้แบบนี้2ฝั่งเลย เราก็แค่สามารถดึงแล้วก็ผลักลงไปได้เลยนะครับ ลงไปได้2ข้างแบนล่างแบบนี้เลย เพิ่มพื้นที่ได้เยอะมากๆครับ กระเป๋าเนี่ยพอพับเบาะลงไปแล้วนะใส่ได้4ใบสบายๆเลยครับและด้านหลังเนี่ยเขาก็ยังมี outlet มาสำหรับชาร์จไฟไว้ได้ด้วยนะครับไว้เวลาขับไปเที่ยวขับไปแคมปิ้งจอดริมทะเล นั่งหลังรถเนี่ยก็จะมีที่ชาร์จมาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีไฟด้วยนะด้านหลังส่วนวิธีการปิดนะครับคันนี้เขาก็จะมีปุ่มกดมาให้อยู่ตรงนี้เลยก็อย่างที่แจ้งไปว่าเป็นระบบไฟฟ้าออโต้นะครับเราแค่กดชึบ เขาก็จะทำการลงเองอัตโนมัติแบบนี้ไปเลย ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ คันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว 3.0 นะจะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซี 2,999 ซีซีนะครับ คันนี้เนี่ยแรงม้าเขาให้มาอยู่ที่ 190 แรงม้านะครับเป็นเครื่องดีเซล ส่วนแรงบิดเนี่ยเขาให้มาถึง 450 นิวตันเมตรเลยครับ แรงเหลือๆแน่นอนเจอทางชันขึ้นเขานี่ไม่ต้องห่วงเลยครับกำลังเนี่ยเหลือๆพอใช้งานแน่นอนสมรรถนะ เครื่องก็จะเป็นเครื่องเดิมๆเลยนะครับที่จัดทรงเนี่ยเขาก็จะเป็นแค่จัดทรงสวยนะจะมีแต่งล้อแต่งแม็ก จะแค่แต่งสวยเท่านั้นเครื่องยนต์เนี่ยเราจะไม่ได้แตะเลยจะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูฝากระโปรงแบบสดๆเลยนะครับนี่สีน็อตสวยๆเลยไม่เคยถอดนะครับ ทุกอย่างแต่อยู่ครบๆแผ่นกรองความร้อนมีมาให้อยู่ครบนะครับนี่สติกเกอร์จากทาง Isuzu เขาก็ยังมีอยู่ครบ นี่ทุกอย่างยังใหม่ๆมากๆครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยเขาจะมีเพลทมาให้อีกด้วยนะครับ จะเป็นเพลทเดิมมาจาก Isuzu เลยเดี๋ยวเรามาทำการสรุปกันดีกว่านะครับกับเจ้า Isuzu MU-X 3.0 Ultimate นะครับคันนี้ก็จะเป็นรถปี 2022 นะครับผมไมล์เนี่ยก็จะอยู่ที่ 49,000 เท่านั้น คันนี้เนี่ย เราให้ราคาพิเศษเลยเราลดจากหน้าป้ายให้เลยนะครับราคาจะอยู่เพียงแค่ 958,000 บาทเท่านั้นครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ 092-401-2222 นะครับ เบอร์เนี่ยได้ทั้งโทรได้ทั้งไลน์เลยหรือว่าถ้า add จาก QR code ก็จะขึ้นให้อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมบริการหลังการขายเราก็มีให้อีกด้วยนะครับรถคันนี้ปี 22 เราก็จะมีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 20,000 กิโลหรือ 1 ปีไปเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตมารีวิวเพียงเท่านี้กันครับ สวัสดีครับ